สวัสดีพี่น้อง ขออภัยที่ช้านิดนึงอ่ะมันติดกาดที่จริงวันนี้อยากจะใช้ โทรทัศน์ด้วยจะได้มีรูปบางรูปจะช่วยเข้าใจสถานการณ์ ของชาวยิว ชัดเจนกว่าแต่ยังไง เอาแบบที่เคยทำอยู่แล้วนะ วันนี้เราเริ่มเรื่องใหม่ นะจากการสั่งสอนของสันตะปาปา พระองค์เทศนาสั่งสอนทุกวันพุธ สำหรับประชาชนที่ไปเฝ้าพระองค์ที่ลานบุมเปโตร พระองค์ก็ฉวยโอกาส เอาข้อความเกี่ยวกับพระคัมภีร์เหนือเรื่องพระคัมภีร์ประวัติศาสตร์นะ อธิบายค่ะพี่น้อง3 ปีที่แล้วพระองค์สันตะปาปาพูดถึงเรื่อง10 คำ ก็เลยเพื่อพี่น้องเข้าใจว่า บัญญัติ10 ประการ แต่ในพระคัมภีร์ไม่มีการใช้คำว่าพระบัญญัติแต่มีการใช้10 คำ เอาไว้จะมาค่อยๆจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ เวลานี้เราต้องมาดู เรื่องราวที่มาของบัญญัติ เหล่านี้ หรือ10 คำละนะผมจะพยายามใช้10 คำ เรื่องนี้เกิดขึ้น 3,200 ปีก่อนนี้ นะ 3,200 ปีก่อนหรือ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลหมายความว่าก่อนพระเยซูเจ้า สมัยที่ ชาวยิว ที่ได้อพยพประเทศอียิปต์ เป็นเวลา40 ปีแล้ว พวกเขา กลับเป็นทาสตอนแรกได้รับการต้อนรับที่ดีมากเพราะโยเซฟคิดว่าพี่น้องอาจจะจำได้ นะ แต่หลังจากนั้นนะมีการเปลี่ยนระบบปกครอง และก็พวกเขากลับเป็นทาส ท่านี้ทารุณที่สุดสมัยนี้ก็อาจจะไม่แพ้แต่ว่าหนักมาก ท่านี้ เวลานั้น พ่อ โมเสส ถูกเลือกจากพระเป็นเจ้า ให้ไปช่วยปลดปล่อย ชาวยิวนี้ให้กลับบ้านเดิมคือเมืองประเทศกานาอัน นะ ฉะนั้นก็ให้เราเวลานี้มาฟังว่า 2,200 ปีก่อนนั้นพระเป็นเจ้าปรากฏมาที่กับโมเสสในพุ่มไม้ที่ไม่มอดในภูเขาซีนัย พระองค์แสดงความรู้สึกว่าอย่างไง ให้เราฟังจากพระวาจาของพระเป็นเจ้าโดยตรง
พระยาเวห์ตรัสว่า เราสังเกตเห็นความทุกข์ยากของประชากรของเราในอียิปต์ เราได้ยินเสียงร้องเพราะความทารุณของนายงาน เรารู้ดีถึงความทุกข์ทรมานของเขา เราลงมาช่วยเขาให้พ้นมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากประเทศนั้น ไปสู่แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์และกว้างใหญ่ ไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ไปยังที่อาศัยของชาวคานาอัน ชาวฮิตไท ชาวอาโมไร ชาวเปริสซี ชาวฮีไว และชาวเยบุส เราได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญของชาวอิสราเอล และเห็นเขาถูกชาวอียิปต์ข่มเหงอย่างทารุณ บัดนี้เราจะส่งท่านไปเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์ เพื่อนำชาวอิสราเอลประชากรของเราออกจากอียิปต์
ครับ นี่แหละคำสั่งของพระเป็นเจ้าซึ่งห่วงแหนประชาชนนะ ถ้าพูดจะว่าเป็นประชากรของพระองค์เพราะเราก็รู้ว่าพระเป็นเจ้าเรียกอับราฮัม เริ่มก่อตั้ง ตระกูลนี้หรือเผ่านี้ซึ่งก็กลับเป็นชาติ อับราฮัมอิสอัคยากอบ ลูกๆของเขา12 คนโยเซฟ และก็เวลานี้ในสภาพนี้แหละพระองค์ต้องการที่จะทำให้เขากลับเป็นอิสระเหมือนเดิมโดยกลับที่ เดิมที่อับราฮัม และลูกๆหลานก็ได้อาศัยอยู่ละ จึงก็พวกเขาหลังจากภัยพิบัติต่างๆในประเทศอียิปต์สมัยโมเสสเพราะฟาโรห์ไม่ยอมง่ายๆที่จะให้ทั้ง ชาตินี้แหละซึ่งเป็นหมื่นอาจจะเป็นแสนด้วย ออกจากประเทศ คนตนจะขาดงาน จึงก็ ไม่ยอม แต่หลังจากภัยพิบัติหลายอย่างหนักด้วย ต้องจำนนต้องยอมต่อพระเป็นเจ้า และก็นี่แหละวันนั้นจะเกิดวันที่เรามีให้ความสำคัญมากคือปัสกาพวกเขา ออกจากประเทศอียิปต์ ผ่านทะเลแดง คิดว่าพี่น้องจำได้ อัศจรรย์ที่โมเสสโดยฤทธิ์ของพระเป็นเจ้า เปิดน้ำแหวกน้ำให้ประชากรชาวยิวข้าม ผ่าน ทะเลแดงนั้น และก็เข้าสู่ ดินถิ่นทุรกันดารของภูเขาซีนาอีนี่แหละเสียดายที่พ่ออยากจะมีเป็นที่ด้วยนะแต่ยังไงเอาไว้ดูโอกาสต่อไป พวกเขามาถึงภูเขาซีนาอีซึ่งคิดว่าพี่น้องทุกคนก็คงได้ยินพูดถึงภูเขานี้ นะ ในบริเวณนั้นมีที่เปลี่ยวใหญ่ไพศาลมากและก็สุดนั้นมีภูเขานี้ พวกเขาได้ชุมนุมกันได้พักแรมที่นู้นเป็นเวลาหลายวัน ในเหตุการณ์นั้นในช่วงนั้นพระเป็นเจ้าได้สร้างพันธสัญญากับประชากรชาวยิวเหล่านี้ พันธะอะไร พระเป็นเจ้า เลือกสรรชาติอิสราเอลนี้เป็นชาติของพระองค์หมายความว่าเหมือนกับว่าเป็นลูกของพระองค์อะ พร้อมที่จะป้องกันที่จะช่วยเหลือ จากภัยพิบัติต่างๆอะ ขออย่างเดียว ให้พวกเขานี่แหละยอมรับการสั่งสอนของพระองค์ก็เหมือนลูกฟังการแนะนำของบิดาที่หวังดีต่อลูก นี่แหละ10 คำประชาชนก็ยอมจึงก็เกิดพันธสัญญาขึ้นมา เอาไว้เราจะดูรายละเอียดไอ้10 คำนี้แหละ สรุปแล้วพระเป็นเจ้าสัญญาว่าจะดูแลประชากรชาวยิวนี้เหมือนบิดาคนหนึ่ง ด้วยความห่วงแหน ช่วยเหลือทุกกรณี จนถึงจะบรรลุความสมบูรณ์ในการเป็นชาติในการเป็นบุตรของพระเป็นเจ้า พวกเขาสัญญา ที่จะปฏิบัติแต่ทีหลังก็ต้องดูว่าปฏิบัติหรือเปล่า ในกรณีนี้เหตุการณ์นี้พระเป็นเจ้าประทานพระพรพิเศษ คำสามคำนี้พ่ออยากจะให้พี่น้องจดจำไว้และก็ผมจะทบทวนเป็นระยะระยะ สามคำซึ่งกลับเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชาติอิสราเอลและในเราทุกคนด้วย หนึ่งอิสรภาพ ชาตินี้เคยเป็นทาสของชาวอียิปต์เวลานี้เป็นอิสระ พระเป็นเจ้าสัญญาว่าพวกเขาจะเป็นอิสระ อย่างสมบูรณ์ ทั้งในฐานะเป็นประชากรทั้งส่วนตัว ข้อที่สองพระพรที่สองความจริง อย่าลืมว่าความจริง จะทำให้เราเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าสัญญาว่าพวกเขาจะรู้ความจริง เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ วิธีปฏิบัติ สุดท้าย สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ความรัก ความรักเยี่ยมบิดา อิสรภาพ ความจริง ความรัก สามประการนี้เป็นพระพรของพระเป็นเจ้า พี่น้อง คำ พันธสัญญานี้พระเป็นเจ้าไม่ได้สร้างเฉพาะสำหรับชาวยิวหรืออาจจะเป็นได้ว่า เป็นรูปแบบ แผนการของพระเจ้า พระเป็นเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเป็นลูกของพระเป็นเจ้า พระพรสามประการนั้นนะอิสรภาพความจริงความรักพระองค์ประทานแก่เราทุกคนเช่นเดียวกัน เรามาดูว่า10 คำเหล่านี้ จะเรียกในแผ่นหินสองแผ่น สำหรับชาวยิว นะบัญญัติที่เราเรียกว่าบัญญัติ10 ประการ3 กับ 7เอาไว้จะมาดูเรื่อง3 กับ 7นี้ นะ10 คำนี้มันจะรึกในจิตใจของเราทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องมีแผ่นหินนะพระเป็นเจ้าจะรึกในจิตใจของเราทุกคนตั้งแต่เกิดก็ว่าได้ และเมื่อเราเริ่ม มีจิตสำนึก เริ่มเข้าใจ เราจะมารู้สึกว่า ห้ามขโมย ห้ามทำร้ายผู้อื่น ห้ามโกหก สิ่งเหล่านี้มันจะรึกอยู่ในจิตใจและก็ทุกคนไม่เว้นใครในโลก ที่เป็นมนุษย์ ที่จะไม่มีความรู้สึกเหล่านี้ เพียงก็มีคนที่ตั้งคำถามนี้ทำไมต้องมีหินอ่อนด้วยบัญญัติจารึกไว้เลยนะ คำตอบที่นบุญออกัสตินก็บอกอะ จิตใจของเราหรือ บุคลิกภาพของเราอะ ไม่สมบูรณ์แบบอะมัวมัวไม่ชัดฟังเสียงไม่ชัด ไม่แน่ใจ และก็ดังที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะ บางคน การทำบาปเหล่านี้นะเราเรียกบาปอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเขาไม่ฟังเสียงมโนธรรมหรือใต้จิตสำนึก พวกเขาไม่รู้สึกแล้ว นี่แหละทำไมต้องมี10 คำเหล่านี้จะเรียกไว้ให้ชัดเจน เพื่อเป็นที่เตือนใจ สำหรับบอกแล้วมนุษย์ทุกคน พี่น้องเราอยู่ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวพุทธ เราก็รู้ดีว่า พระพุทธเจ้า ค้นพบ ที่เราเรียกว่าทาง เส้นทางกลาง สรุปแล้ว เบญจศีลเบญจธรรม เอาไว้เราจะมาเทียบ10 คำนี้ ของศาสนาพุทธเบญจศีลเบญจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้ค้นพบ และก็ฝากกับพี่น้องทุกคน พระพุทธเจ้า ได้เจอที่ไหน นี่แหละโดยการตรัสรู้โดยการสำรวมตัวโดยการเก็บตัวในที่เปลี่ยวสงบใจ ค้นพบสิ่งที่อยู่ในใจและฝากกับพี่น้องทุกคน10 คำ บัญญัติของพระเจ้าและ10 คำของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องเดียวกันก็ว่าได้เอาไว้จะมาดูกัน พี่น้อง อยากจะขอฝาก เราจะต้องการที่จะเรียนรู้พระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ วันที่ 13 มิถุนายน ปีนี้ ประมาณ3 เดือนที่แล้ว เราได้ลง วิธีเอาพระคัมภีร์ ใส่ในโทรศัพท์ของเรา มีคนที่หลายคนที่ไป จดไว้แล้ว อยากจะขอฝากให้พี่น้องคนที่ยังไม่มีพระคัมภีร์ในโทรศัพท์มือถือละนะ ขอให้ ไปดูวันที่ 13 มิถุนายน Facebook ของพ่อแฟรงค์นะ และก็จะเห็นวิธีเพื่อ เอาพระคัมภีร์นั้นใส่ในโทรศัพท์ที่หลังก็ไม่ต้องไปซื้อหนังสือคำสอนไอ้พระคัมภีร์ที่ไหนอะทั้งหมด ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึง <coughs> สุดท้ายเล่มสุดท้ายเลย จะมีทุกอย่างหาค้นพบง่ายนะและเราจะคลุกคลีกับพระวจาของพระเป็นเจ้าทุกเวลาทุกเมื่อนะ ฉะนั้นก็ขอฝาก ข้อคิดเหล่านี้ สำหรับวันนี้ผมพยายาม ที่จะให้พี่น้องเข้าใจถึงที่มาที่ไปของ10 คำเหล่านี้ บัญญัตินะ มาจาก 3,200 ปีก่อนนะกับชาติอิสราเอลการพันธสัญญาในระหว่างพระเจ้าและประชากรชาวยิวและก็กับเรามนุษย์ทุกคน อาทิตย์หน้า พ่อจะลงเริ่ม อธิบายหรือสรุปคำสั่งสอนของสันตะปาปานะ เป็น บทนำของพระองค์ในการอธิบาย10 คำเหล่านี้เป็นเวลา10 สัปดาห์เราก็จะใช้เช่นเดียวกัน10 สัปดาห์10 ครั้งนะประมาณ2 เดือนก็ขอฝาก คิดว่าพ่อจะพยายามเป็นตัว ผู้ทูตแทนของสันตะปาปาจะพยายามสรุปให้ชัดเจนที่สุดและก็ที่สำคัญจะได้เป็นแนวปฏิบัติสำหรับชีวิตของเราพี่น้อง อย่าลืมอย่าใช้คำบัญญัติเพราะเราไม่ชอบแล้ว บัญญัติก็ว่าบังคับเป็นทาสไม่ใช่ พระเยซูเจ้าพระเป็นเจ้าต้องการให้เราเป็นอิสระ อย่าลืมอิสระรู้ความจริง รัก พบกันใหม่นะครับขอพระอวยพรทุกคนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า